สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และก็ศาสตร์อื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรมแปดค่ำเดือนหกปีวอก อัฐศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี้ท่านอาจารย์ที่ร่วมสนทนาด้วย มีอยู่สองท่านคืออาจารย์วันธิดาสงขาวครับท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิ พระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและก็อีกท่านหนึ่งอาจารย์สุภัสสร สีงาม ท่านเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีกันให้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
พบกันเป็น
นะครับ
แต่เช้า
ประจำเช้า
ธรรมเนียม
อ่า
เช้าธรรมเนียม
ไทย
ช่วง
เทา
ช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หกโมงครึ่ง
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ถึงเจ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็คุยกันเรื่องดวงดาว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะตามชื่อรายการนะฮะคุยเฟื่องเรื่อง
ค่ะ เรื่องดวงดาวค่ะ
ดาว
นะฮะก็คุยกันให้เฟื่องก็แล้วกัน
ค่ะ
นะฮะเรื่องดวงดาวครับ
ค่ะ
อ้าวก่อนที่จะมาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวมาดูตำแหน่งดาวบนท้องฟ้าก่อนครับ
ค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะ ดวงดาวบนท้องฟ้าในวันนี้เริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์มีการโคจร ที่ราศีพฤษภร่วมและกลุ่มกันสามองค์กับดาวพระศุกร์ ดาวพระเกต ดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ สิบสาม องศา สามสิบแปด ลิบดา ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวพระศุกร์สถิตที่ แปด องศา สามสิบสี่ ลิบดา ได้ตำแหน่งเกษตร ดาวพระเกตสถิตที่ ยี่สิบเก้า องศา ห้าสิบห้า ลิบดา ถัดมาในราศีที่มีดาวนะคะ คือราศีสิงห์ มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์ คือดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดีนั้นสถิตที่ ยี่สิบ องศา สามสิบเจ็ด ลิบดา ดาวพระราหูสถิตที่ ยี่สิบสอง องศา ห้าสิบเจ็ด ลิบดา ได้ตำแหน่งปรเกษตร ไล่ถัดมาในราศีที่มีดาวนะคะ คือราศีพิจิก มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์ คือดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์ ดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ สิบสอง องศา เจ็ด ลิบดา ได้ตำแหน่งเกษตร ดาวพระเสาร์สถิตที่ สิบห้า องศา สี่สิบสี่ ลิบดา ได้ตำแหน่งราชาโชค ราศีกุมมีดาวพระจันทร์สถิตที่ หก องศา ห้าสิบหก ลิบดา และราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะ คือราศีเมษ มีดาวร่วมและกลุ่มกันสององค์ คือดาวพระพุธและดาวพระมฤตยู ดาวพระพุธนั้นสถิตที่ ยี่สิบเอ็ด องศา เจ็ด ลิบดา ดาวพระมฤตยูสถิตที่ สาม องศา สิบ ลิบดา และนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ ท่านอาจารย์คะ
ครับเป็นดาวเคราะห์นะฮะ
ค่ะ
ที่โคจรอยู่ในกลุ่มดาวฤกษ์ตามจักรราศี
ค่ะ
นะครับ ราศีพฤษภมีอยู่สามองค์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ อาทิตย์ศุกร์แล้วก็เกต
ค่ะ
นะฮะราศีสิงห์สองพฤหัสกุมราหูราศีพิจิก มีอังคารกุมเสาร์นะฮะส่วนราศีกุม
ค่ะ
ดวงจันทร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันนี้ฮะ
ค่ะ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ค่ะ
นะราศีเมษมีมฤตยู กุมกดาวพุธตามคัมภีร์สุริยาตนะฮะ
กับพุธ
ตำแหน่งอย่างนี้เป็นตำแหน่งที่น่าสนใจ นะครับคือดาวทำมุมฉากกัน นะฮะ
ค่ะ
ทั้งสี่ราศี
ค่ะ
นะฮะสี่ชุด
ค่ะ
นะฮะสี่ชุดถ้าซื้อ
ใบบอกคะเนี่ย
เออเนี่ยถ้าซื้อมันก็อาจจะถูกทั้งชุด
ค่ะ
นะฮะ หลายๆชุดอะไรอย่างเงี้ย
โต๊ดมั่งก็ได้ค่ะ
นะฮะก็ตามดาวที่บอกไปเมื่อสักครู่กันแล้วกันนะฮะรวมกันแล้วเป็นชุดๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบแปดแล้วค่ะ
ยี่สิบแปดก็เหลืออีกไม่กี่วัน
อีกสามวันค่ะ
ครับ นะ อ่าสามวันนี้ผมไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะแต่
เพราะ
ค่ะ
แต่ผมที่จะพูดก็คือเมื่อสามวันที่ผ่านมาก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ วันนี้เป็นวันแรมแปดค่ำ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นสามวันที่ผ่านมามันต้องเป็นแรมห้าค่
ค่ะ
ค่ะ
ำนะแรมห้าค่ำเป็นวันหลังวันวิสาขะ
ค่ะ
นะมาห้าวัน
ค่ะ
นะครับก็เป็นวันที่
ท่านอัญญาโกณฑัญญะ
อ่า
พยากรณ์
อ่าท่านอัญญาโกณฑัญญะสมัยเป็นพราหมณ์
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มนะฮะต้องวงเล็บด้วยว่าหนุ่มนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่
หนุ่ม ค่ะ หนุ่มที่สุด
อ่าประมาณยี่สิบปี
ค่ะ กว่า
ค่ะ
นะฮะ ก็ได้พยากรณ์ใครอ่ะ
เอ่อ พระราชกุมาร
เจ้าชาย สิทธัตถะ
พระราชกุมารคือใคร
เจ้าชายสิทธัตถะค่ะ
ค่ะ
อ่าเจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายสิทธัตถะคือใคร
คือพระพุทธเจ้าหรืออ่าศาสดาเอก
อ่าในอนาคต
ค่ะ
<laughs> นะครับ นะ
ค่ะ
ก็ หลังจากประสูติได้ห้าวันนะตามคัมภีร์ปฐมสมโพธิหรือปฐมปฐมสมโพธิกถา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็บอกว่านะครับพระเจ้าสิริสุโธทนะเนี่ย นะฮะก็ได้เชิญ
พราหมณ์
ปุโรหิตโหราจารย์พวกพราหมณาจารย์
ค่ะ
พระบรมวงศานุวงศ์มาประชุมฉลองกันว่านั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อขนานพระนามพระราชโอรส
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พยากรณ์ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
พยากรณ์ ดวงชะตาพยากรณ์พระลักษณะของพระราชกุมารนะครับ บอกว่าเชิญพราหมณ์มาทั้งหมดตั้งร้อยแปด
ค่ะ
นะฮะไม่รู้มีการลงทะเบียนกันเรียบร้อยเปล่า เนี่ยร้อยแปดแต่ก็ถ้าเอาคนทั้งร้อยแปดมาพยากรณ์เป็นยังไงอาจารย์วัน
ก็มันก็จะ
ยุ่งยากโอ้คนโน้นพยากรณ์โอ้ต้องทำทำเนียบกันเยอะเลยว่ามันพยากรณ์ยังไง
ยุ่งยากค่ะคนเยอะ ค่ะ
ค่ะ
เหมือนไม่เหมือนนะ
ค่ะ
ก็เลยมีการ
คัดเลือก
น่าจะ คัดเลือกใช่
ค่ะ
คัดเลือกแต่เขาไม่บอกว่าคัดเลือกโดยจับฉลากหรือว่าคัดเลือกโดยวิธีใด
ค่ะ ค่ะ
หนูว่าไม่น่าจะจับฉลากนะ
สรรหาโดยวิธีใด
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็บอกว่าในแต่ละกลุ่มก็อาจจะคัดเลือกคนที่มีความรู้สูงเป็น
ใช่ใช่
ค่ะ
ที่ยอมรับไง
ค่ะ
ค่ะ
นะก็เลือกมาได้กี่คน
แปดคนค่ะ
แปดค่ะ
อ่าแปดคนแปดคนก็คือแปดคน
ค่ะ
นะฮะแปดคนก็เป็นพราหมณ์อาวุโสเจ็ด
ค่ะ
นะฮะพราหมณ์หนุ่มหนึ่งคน
ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มที่สุดนะฮะก็ยี่สิบประมาณนั้นนะฮะ เอาพราหมณ์เจ็ดคนก่อน แอนนาจำได้ไหมชื่ออะไรมั่ง นะฮะ
จำได้รามพราหมณ์สุยุมพราหมณ์
อ่าหนึ่ง อ่า
โพชพราหมณ์
อ่า
ลักษณพราหมณ์
อ่า อ่าทุชพราหมณ์
ทุชพราหมณ์
ยันพราหมณ์
ยานพราหมณ์แล้วก็
สุทัศน์พราหมณ์
สุทัชพราหมณ์แล้วก็ท่านโกนันทยะ
พัญญา
อ่าท่านโกณฑัญญะเป็นเป็นเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน
โกณทัญญพราหมณ์ คนสุดท้ายค่ะ
เพราะอาวุโสน้อย
ค่ะ
นะฮะอาวุโสน้อยนะครับ พราหมณ์ที่อาวุโสมากในพยากรณ์ก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคนสมัยก่อนก็ยังให้เกียรติคนแก่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้คนมีอายุแล้วกันเดี๋ยวสะเทือนสะเทือนท่านผู้ฟังหลายคนที่อายุมากๆรวมทั้งคนที่นั่งอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ก็ พราหมณ์เจ็ดคนแรกก็พยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะจะเห็นว่าตามภาพในพุทธประวัติเนี่ยชูสองนิ้ว
ชูสองนิ้ว
สองนิ้วไม่ใช่เชอร์ชิลหรือไม่ใช่ลิโพวิตันดีด้วย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
นะบอกคำพยากรณ์นั้นเป็นสองคติ
เป็นสองคติ
ค่ะ
อ่าคติแรกพยากรณ์ว่า
ค่ะสองนัยยะ อ่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงปกครอง
อ่า
ประชาชน
ครับ
นะคะโดยใช้ความรู้ใช้ปัญญานะคะโดยแบบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแล้วก็มีชื่อเสียงขจร
อ่า อ่าบอกว่าถ้าอยู่ครองคฤหัสถ์
กระจาย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็จะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิ
ที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ราชผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมีอำนาจแผ่พระราชอำนาจปกครองดินแดนแว่นแคว้นอาณาเขตไปได้กว้างใหญ่ไพศาล
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสี่ทวีปนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะทวีปไหนบ้างก็ไปดูกันเอาเองนะฮะ นะครับโดยไม่ต้องใช้เลือดเนื้อไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อไม่ต้องทำสงคราม
ค่ะ ค่ะ
นะโดยใช้พระปัญญานะฮะแล้วพยากรณ์ที่สอง
ค่ะ
ค่ะที่สองบอกว่าถ้าเกิดออกบวชเนี่ยก็จะเป็นพระศาสดาเอกของโลกแล้วก็สามารถ สามารถ
สั่งสอน
สั่งสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้รู้ตามได้
อ่า ครับโดยไม่มีศาสดา
ค่ะ อื่น
อื่นยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือคำพยากรณ์ของ
ของ
ผู้อาวุโส
ของเจ็ดพราหมณ์ค่ะ
ค่ะ
นะผู้อาวุโส นะครับส่วนโกณฑัญญพราหมณ์พยากรณ์ว่าไง
พยากรณ์เป็นหนึ่งเดียวค่ะว่าเอ่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยต้องออกบวชสถานเดียวแล้วก็บรรลุนะคะสัมมาสัมโพธิญาณนะคะแล้วก็มีความรู้สอนเวนยสัตว์
ฮะ ฮะ
ให้รู้ตาม
ครับ
นะคะเป็นศาสดาเอกของโลก
อ่า
นะคะ
โดยไม่มีศาสดาอื่นยิ่งกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออต้องแถมให้ด้วย
เต็มด้วย
เออนะฮะ
ค่ะ
และคำพยากรณ์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะไอ้ท่านพราหมณ์เจ็ดคนเนี่ยพยากรณ์โดยใช้คัมภีร์อะไร นะฮะเออ
คัมภีร์ไตรเพทหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่ามันก็มีนั่นแหละคัมภีร์มหาปุริสลักษณะ
ค่ะ
นะพยากรณ์เป็นสองใน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะคัมภีร์นี้ ก็ไปหาซื้อได้นะ
ค่ะ
นะฮะตามร้านหนังสือทั่วไป
ค่ะ
นึกว่าร้านขายยา
นะครับ ส่วนที่ที่ท่านโกณฑัญญะพยากรณ์พยากรณ์ตามคัมภีร์ไหน อ่าต้อง
เอ่อมหาปุริสปุริลักษณะหรือเปล่าคะ
อ่านอกจากมหาปุริสลักษณะแล้วเนี่ย
ใช่
ก็เป็นคัมภีร์อสีตยานุพยัญชนะ
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นการพยากรณ์ลักษณะแปดสิบประการ
ค่ะ
ของมหาบุรุษ
ค่ะ
นะฮะส่วนมหาปุริสนะ ปุริสลักษณะนะฮะ
ค่ะ
เป็นลักษณะของมหาบุรุษสามสิบประการ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นท่านโกณฑัญญะท่านเลยมั่นใจเลย
มั่นใจ
ท่านเลยยกนิ้วเดียวอย่างนี้เลยพยากรณ์นะฮะ
ค่ะ
แอนนามั่นใจปะ
มั่นใจยกนิ้วเดียว <laughs> ยกนิ้วเดียวมันแล้ว
<laughs> ครับ นะเพราะนั้นเนี่ยพอถึงวันนี้ปั๊บคนในวงการโหราศาสตร์ก็
ตื่นตัว
รำลึกถึงวีรกรรม
ใช่ ค่ะ
นะของท่านโกณฑัญญะ
คำพยา ค่ะ
นะฮะ ที่พยากรณ์ไว้
อาจารย์จะเล่าให้ฟังว่า
นะฮะ
ท่านอัญญาโกณฑัญญะพยากรณ์แล้วยังต้องติดตามติดตาม
อ่า นะฮะ
นะคะดู
ติดตามผลการพยากรณ์
ใช่
นะแต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อที่จะให้รู้ถึงความเป็นมาว่าทำไมต้องใช้วันแรมห้าค่ำนะฮะก็เป็นวันที่มีการพยากรณ์กันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่จริงก่อนที่พราหมณ์แปดคนหรือร้อยแปดคนที่พยากรณ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันมีผู้พยากรณ์อยู่ก่อนนั้นด้วย
ค่ะ
นะฮะก็คืออาสิตมุนี
พระดา ค่ะ
นะฮะ อาสิตมุนีเนี่ยนะครับมาเยี่ยมพระเจ้าสิริสุโธทนะ
ค่ะ
แสดงความยินดี
ค่ะ
ที่ได้พระราชโอรส
ค่ะ
นะฮะและมาเห็นพระลักษณะ
ค่ะ
นะฮะ ตอนแรกก็อึ้งนะ
ค่ะ
นะฮะอึ้งนี่คิดถึงอะไร นะฮะตอนแรกก็อึ้งนะฮะ อ่าแล้วก็แสดงคารวะ
ค่ะ
พระราชโอรส ปกติพระเจ้าสิริสุโธทนะเนี่ยให้พระกุมาร นะฮะอุ้มพระกุมารมาให้เนี่ยเพื่อคารวะอสิตมุนี
ค่ะ ค่ะ
แต่อสิตมุนีพอเห็นปั๊บเป็นไง
คารวะ
คารวะ
อึ้งไง
<laughs> ค่ะ
นะฮะก็เลยแสดงความเคารพ
ความเคารพ
อ่าค่ะ
นะฮะ พระราชโอรสนะฮะ พอพินิจพิจารณาไปท่านก็หัวเราะ
ค่ะ
นะฮะ พอหัวเราะเสร็จเป็นไง
ร้องไห้
เออท่านก็ร้องไห้
ร้องไห้ ค่ะ
วันนั้นพระเจ้าสิริสุโธทนะก็เลยถามอสิตมุนีหรืออสิตดาบส
ค่ะ
นะบางคนเรียกการเทวินดาบสนะ
ค่ะ
นะท่านมีอยู่สองชื่อ
ค่ะ
นะฮะ อสิตดาบสกับการเทวินดาบสนะ อาสมท่านอยู่ไหนรู้เปล่า
ไม่ทราบ
ไม่ได้อยู่ที่วัดสมนัสหรอก
<laughs>
นะอยู่ที่ ป่าหิมพานต์ที่เชิงเขาหิมาลัย
ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะเป็นตรงนั้นน่าจะแถวเนปาลอินเดียแถวนั้นนะนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยอสิตมุนีก็ตอบพระเจ้าสิริสุโธทนะบอกว่า นะฮะเหตุที่เราอภิวาทพระราชโอรสเพราะเราเห็นพระลักษณะ
ค่ะ
นะฮะว่าต่อไปเนี่ยพระราชโอรสนะฮะ จะต้องออกบวช
ค่ะ
นะฮะและจะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นศาสดาเอกของโลก อย่างแน่แท้แล้วก็มีโอกาสได้สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้รู้ตามเพราะนั้นเรา
ค่ะ
จึงหัวเราะ นะฮะไอ้นายลองหัวเราะให้ดูดิ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ครับนะคงหัวเราะคงไม่ใช่หัวเราะแบบนี้นะผมว่านะ
ไม่ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็หัวเราะแบบปลาบปลื้มยินดีค่ะ
อ่านะพอหัวเราะเสร็จ ที่ร้องไห้นั้นเพราะอะไร ก็บอกว่าเมื่อเรามาคำนึงถึง
อายุ
อายุของเรา ตอนนี้เราก็ล่วงเลยมา
แปดสิบกว่า
เออไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะผมว่ามากกว่าหกสิบเจ็ดสิบอะไรแถวนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราเนี่ยคงอยู่ไม่ถึงวันที่พระราชกุมารเนี่ย สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไง
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราจึง
ร้องไห้
ร้องไห้นะลองร้องไห้ให้ดู
ร้องไม่ออก
<laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอสิตมุนีกราบบังคมทูลพระเจ้าสิริสุโธทนะคืออันนี้เป็นความที่ปรากฏอยู่ในตำนานนะ
ค่ะ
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 ในปฐมสมโพธิกถา นะครับ อสิตมุนีกลับไปที่อาสม ได้สั่งหลานไว้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าให้ออกบวชให้รอเลย
ค่ะ
นะฮะเมื่อไหร่ นะฮะพระราชโอรสของพระเจ้าสิริสุโธทนะออกบวชนะฮะให้ออกบวชตาม
ให้หลาน ค่ะ
นะฮะหลานคนนั้นชื่อนาลกะมานพ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นถ้าใครศึกษาเรื่องพระศาสนาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีนาลกะมานพเนี่ยนะฮะเฝ้าคอย ตามคำสั่งของอสิตมุนี นะฮะแล้วก็ออกบวชตาม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราก็มีวันโหราศาสตร์ไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ วันนักโหราศาสตร์ก็ใช้วันแรม
ห้าค่ำเดือน
ห้าค่ำ
ห้า
หก
เดือนหก
ค่ำเดือนหกนะฮะเพื่อรำลึกถึง
พระอัญญาโคตัญญะ
ท่านอัญญาโกณทัญญะหรือจะรำลึกถึงท่านอสิตามุนี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะและก็โหราจารย์
ค่ะ
ในอดีตนะฮะอีกทั้งก็เป็นการแสดงพลัง
ค่ะ
ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
นะร่วมแรงร่วมใจนะ
ร่วมแรงร่วมใจค่ะ
อ่านะฮะก็ตระหนัก
ค่ะ
ถึงอะไรมั่งถึงเกียรติภูมิ
ค่ะ
ศักดิ์ศรี
อ่าศักดิ์ศรีอุดมการณ์
ค่ะ
นะของชาวนักโหราศาสตร์ที่มีภาระหน้าที่
ค่ะ
นะมีบทบาท
ค่ะ
ที่สำคัญในสังคมไง
ค่ะ
ค่ะ
นั้นบทบาทของโหรเนี่ยมันมีบทบาทที่ค่อนข้างจะสำคัญ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทต่อปัจเจกบุคคล
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะบทบาทต่อครอบครัว
ค่ะ
คนในครอบครัวบทบาทต่อใครอีก ต่อองค์กร
ค่ะต่อส่วนรวมต่อสังคม
นะฮะ เอ่อแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็สังคมในส่วนรวม
ค่ะ
ส่วนรวมเนี่ยมันก็มีหลายๆส่วนนะฮะ จนกระทั่งถึงประเทศชาตินะฮะเศรษฐกิจสังคมการเมือง
ค่ะ
นะฮะบางครั้งการเมืองเพี้ยนไปเพราะหมอดูก็มีนะ
ค่ะ
นะฮะบางคนบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยบางทีเศรษฐกิจมันขึ้น นะหุ้นขึ้นเพราะโหร หุ้นตกเพราะโหรก็มีเหมือนกันนะครับนะฮะถ้าไม่เชื่อลองไปถาม อาจารย์บวรศักดิ์ดู
ค่ะ
นะท่านเคยพูดไว้
ค่ะ
นะฮะในสมัยโน้นนะฮะ เมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะท่านบอกว่าโหรเนี่ยทำให้หุ้นขึ้นหุ้นตกได้ นะฮะ นะครับคำพยากรณ์ของโหรเนี่ยนะเป็นแรงกระเพื่อม
ค่ะ
นะทำให้หุ้นเนี่ยขึ้น ทำให้หุ้นเนี่ยตกได้นะฮะจากคำพยากรณ์ก็แสดงว่า
ค่ะ
โหรมีบทบาท
ผล มีอิทธิพลมีบทบาท
ค่ะมีบทบาท
อ่
ค่ะ
ค่ะ
ามีภาระหน้าที่มีบทบาทนะครับเพราะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปหลอกลวง
เพราะฉะนั้นการแสดงบทบาทนะมันก็ต้องแสดงไปในทางที่สร้างสรรค์
ค่ะ
ค่ะ
จรรโลงสังคมให้เป็นไง
ค่ะ ให้ถูกต้องชัดเจน
อ่าร่มเย็นเป็นสุขนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ